แต่ว่าตอนนี้ครับมันอย่างเดียวไม่พอเพราะวันนี้ซานิและพัดชาพร้อมที่จะมาเล่นเกมกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสตูลด้วย
ครับผม
ค่ะ
รวมไปถึงครับแจกรางวัล lucky draw ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอผู้โชคดีสามท่านขึ้นมาเล่นเกมกับซานิและพัดชาหน่อยเร็ว
ค่ะ
อ่านะฮะทีมงานเราได้คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มา สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ได้ขึ้นมาเปิดตัวอะไรนะคะ ระบุก่อนนะคะ
เออ เอา
อ๋อ
ยินดีที่ไม่รู้จัก
สวัสดีค่ะ รู้จักเอ้า ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
นั่นไงมีน้อยกว่า
แค่
อ๋อ
ที่ไหนเลย
รู้ว่ารัก
โอ้ก็มาเหมือนกันว่ะเฮ้ย
มาเหมือนกันมาเหมือนกัน
เอาขยับไปตรงกลางเวทีหน่อยแล้ว สามคนนี้ครับจะขึ้นมาเล่นเกมครับกับเกมที่มีชื่อว่าชวนซุปตามาเต้นแรงถึงใจอ่า พูดถึงเรื่องของ
เอากับเขาสิ
พูดถึงเรื่องของการเต้นแล้ว หนึ่งคนที่ไม่แพ้ใคร
ใคร
โคโยตี้ห้าปีมา เอากินน้ำอยู่
ตอบไม่ทันเลย
เกือบบ้วนอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ นี่ถ้าไม่เกรงใจแถวหน้านะ
เออ เออ
ไปแล้ว
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
ว่า
ว่าการที่จะเป็นแดนเซอร์การที่จะเป็นนักเต้นอายุเนี่ยมันทำให้ step ของคนเราเปลี่ยนไป
ใช่
ยกตัวอย่างโคโยตี้ทำงานปีแรกครับ
มันไม่มีเพลงนะเฮ้ย ปีแรกเหรอ
ปีแรก
ตื่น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 
ปีแรก เตอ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 เอาเสียมาเสียมาเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยผู้ชายมองผู้ชายมองผู้ชายมอง
เฮ้ย
ผู้ชายมอง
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 เออน้องน้องน้องมาหาพี่ที่โต๊ะหน่อยน้องน้อง
ผู้ชายมองโอ้ยว่ะโอ้ย
น้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เชิญเด็ดเลยค่ะเฮีย
เอ
โอ้ยว่ะ โอ้ย
อนี่ปีแรกหยุด นี่ปีแรกเพิ่งมาเพิ่งมาเจอเฮีย
ค่ะ
ฟิต
ปุ๊บวิ่งเข้าใส่ก่อน
ฟิตเลย
ค่ะ
เต้นมาเลยแรงถึงใจเลย
แดนเซอร์ปีที่สอง
ทำ ผ่านไปห้าปี
ห้าปี
ห้าปีมาเพลงมาห้าปี
เพลงเดิม
เอ้ย
เสียเสีย
เฮ้ย
เสีย เสียมา เสียมา
น้องน้องน้องเออเออ เออเออห้า
อ่ะมั่วดิ้งอย่างเดียวเลยดิ
ห้าห้าปีห้าปีห้าปีโอเค
ห้าปี
step เริ่มหนักแน่นมี isolation ที่ชัดเจนลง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 เออ
รู้รู้ว่า รู้ว่าคนไหนคุยได้ รู้ว่าคน
รู้
รู้ว่าคนไหนรู้จักรู้จักเฮียหมดแล้ว
ไหนคุยได้
รู้จักเฮียหมดแล้ว
ค่ะ
ผ่านไป
<laughs> เดี๋ยวก่อน เขาไม่ได้กลัวเราใช่ปะ
ไม่ได้กลัวให้น้องๆได้ดู step ของซุปตาก่อน
ค่ะ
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 จะได้รู้ว่าพวกเราจะต้องมาเต็มกว่านะฮะ
อ่ะ เมื่อกี้ห้าปี
สิบปีครับผม
สิบปีผ่านไปค่ะ
เพลงมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
ดูนาฬิกาหน่อย
มันแน่นอก
เมื่อไหร่จะเลิก
เอ้ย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 แฟนไลน์ตาม
เออ
แฟนไลน์ตาม
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบาง
เออเออเออ
ผัวผัวไลน์มาผัว
ยังไงก็ยิ่ง
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาผับเลิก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 
ไลน์มา
โอเค
สิบปีนี่เป็นอะไรที่เราบอกว่าทำงานมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่
สามีก็มีแล้วก็เลยจะต้องรีบกลับบ้าน
ลูก
เออ
รอรออยู่ใช่รออยู่ว่าเมื่อไหร่
เลิกนะ
จะมารับกลับบ้าน
แต่วันนี้น้องๆสาม
ดิฉัน
จะต้องมาเต้นแบบนี้เหรอ
คนนี้ จะเป็นแค่ปีแรกเท่านั้น
ขอปีแรก
เออ
เออ
อืม
สามคนนี้ครับใครที่เต้นถูกใจพัชชาและซานิมากที่สุด เราจะมีของรางวัลแจกด้วยนะครับของรางวัลของเราวันนี้เนี่ยนะครับก็จะแจกไปเลยนะฮะและแน่นอนเดี๋ยวมีจับ
ยัง
lucky draw ด้วยสามท่านพร้อมไหมครับเมื่อกี้ได้เห็นเทคนิคของพี่พัชชาและซานิไปแล้ว
ดิฉันว่าคนนี้พร้อมมากนะคะ
ขยับมา
นะฮะ
ถึงกับวางมือถืออะคุณ
ถามพัชชาและซานิดีกว่าว่าอยากจะให้เต้นทีละคน
ทีละคนดีกว่าเพราะว่าเราต้องจับจังหวะจับรายละเอียดจับรายละเอียดมาก
ทีละคนนะ ไหนๆเมื่อกี้ก็เปิดแน่นอกมาแล้ว
พี่ขอแรงๆนะคะ
พี่ขอแน่นอกเลยแล้วกัน
พี่ขอให้พี่ไม่ผิดหวังพี่จะเลือกน้องเข้ามาทำงานในผับของพี่
ของรางวัลนะครับ
โอ้ยนี่สิบปีผ่านไปเป็นเจ้าของว่ะ
ขอโทษ ขอโทษ
ของรางวัลใหญ่ของเรานะครับใครที่เต้นถูกใจพัชชาซานิมากที่สุดครับจะได้กระเป๋าเป้นะครับพร้อมกับลายเซ็นของพัชชาและซานินะฮะใบนี้
ขอโทษ
เออแต่คนที่ขึ้นมาร่วมสนุกนะครับก็ไม่เป็นไรจะมีของรางวัลปลอบใจด้วยเอ้าคนแรกของเราพร้อมแล้วพัชชาซานิดูดีๆนะฮะ
ค่ะ
เพลงมา เฮ้ย เฮ้ย
เต้นเต้นไม่ออกเลย
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นึกว่าแน่นอกนางบอก
นางบอกนึกว่าแน่นอก
นางบอกขอแซบกว่านี้เอาแซบเอาเร็วๆให้นางเลยรู้สึกว่านางจะควงสว่านได้
นางมาแบบกำลังจะตั้งท่าเลย
เออ
นะฮะเออ
ขออีกทีค่ะ
มันแน่นอก ก็ยกออก
โอ้โหยโอ้โหย
ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เอ้ย
มันแน่นอก
โอ้โห
ต้องยกออก
โอ้โห
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งกระชอก
โอ้ยท่ามาหมดว่ะ
เฮ้ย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 โอเคโอเค
โอเค
โอเคเอาแชมป์ไปเลยเอาแชมป์ไปเลยเอาแชมป์
เฮ้ย
คิว
ไปเลยฮะ
ไม่
คิว
อย่ามาลำเอียงต้องดูสองคนก่อน
อ๋อใช่อ๋ออ๋อพัชชาซานิตัดสินนึกว่าคิวให้แชมป์ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แหมคิวนี่เห็นเห็นเขา
นะแหม เออไม่ทราบว่าน้องอยู่บ้านดูแต่ YouTube แล้วซ้อมเต้นอยู่ป่ะครับ
เออ
ทำไมมันเป๊ะขนาดนี้
มาคนต่อไปค่ะคนต่อไปเชิญเลยค่ะ
คนต่อไปครับ
มา
เพลงเดียวกันดีกว่าเพลงเดียวกัน
อยากได้เพลงไหน
อ๋อจะเอาเพลง Gentleman เหรอคะ
เออ
โอปปะคือ Gentleman
เออว่ะ
มันร้องว่าอะไรไม่รู้แหละ
เออ
อ่ะเปิดมาเขาอยากได้ก็ให้เขาไป
อ้าวไม่งั้นก็เอากังนำสไตล์มาก็ได้อ่ะนะมา พร้อมเพลงมา โอ้โห เป๊ะเหมือนกัน Gentleman Let's side
ร้องได้
Motherfucker gentleman
เฮ้ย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 เฮ้
เอ้ย เอ้ ย เอ้ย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 
ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 อย่าหยุดอย่าหยุด้เฮ้ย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 
เอ ย เฮ้ย เฮ้ย
แรงแรงกว่านี้แรงกว่านี้
ได้อีกได้อีก
แรงขึ้นอีก
ได้อีกยกเอาอีกยกเอาอีกยกเอาอีก
ไม่ เฮ้ ฮ้ย
เอาอีก
เฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
ดีมากค่ะ
เยี่ยม
เดี๋ยวมาตัดสินกันนะคะ
ครับ คือถ้าผมเต้นเพลงนี้นานๆผมจะเป็นไส้เลื่อนไหมนะ
จะว่าฉันเห็นคนข้างล่างนะคะเป็นผู้ชายนะคะทำอย่างนี้ตลอดเลย
ครับ
มองตามเลยมองตาม
ไม่ใช่ก็คือเขาเคยไปโตที่อินเดีย
เออเขาก็แบบขยับคออย่างนี้
เอาล่ะคนสุดท้าย คนสุดท้ายไหวไหมเอาเลือกเพลงเลยค่ะ
เออ
แน่นอก
แน่นอกแน่นอก
แน่นอก
ฉันอยากจะเห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
จะบอกน้องนะคะน้องมีคนตั้งความหวังกับน้องเยอะมากนะคะอย่าทำให้ทุกคนผิดหวัง
ขอ ขออนุญาตถอดเสื้อนอกออกได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็น
หรือว่าจะ
character
ออกไป character
ให้เลือกระหว่างถอดเสื้อตัวนอกกับเสื้อตัวใน
character น้องคะไม่ต้องกลัวพี่ไม่กัดนะคะเดินเข้ามานี่ค่ะ
เลือกถอดตัวใน เชิญตรงกลางครับ
เชิญตรงกลางเลยครับ
ที่รัก
ดีมากฮะ
เห็นเห็นมานักต่อนักแล้วนิ่งๆอย่างเงี้ยเห็นมานักต่อนักแล้ว
Music
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก
ยังไงล่ะ
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ขอรุนแรง
แรงกว่านี้ได้ไหมฮะ
คนแรกมาคนแรก
คนแรกแรงมากคนแรก
คนแรกมาคู่เลยคู่เลย battle
มา มามา
battle เลยเอ้ย
อ่ะ คนสองมา
เฮ้ย
อย่าไปกลัวเขาเราอย่าไปกลัวเขา
เออ เออเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
ย โอเค
โอเค
ฮะ เออ
นะคะ
เดี๋ยวผมรู้ว่าเขายังไม่เหนื่อยเดี๋ยวจ้างไปเต้นต่อที่บ้านนะ
ดิฉัน love นะ
เออเออเออ
มันเป็นการออกกำลังกายที่ดี
คุณชอบใครต้องเลือกเลยคุณต้องเลือกเลย
เอาละครับ
คุณเลือกเลยดีกว่า
ค่ะ
ต้องเลือกแล้วครับพัชชาและซานิครับคุณสองคนต้องประชุมกันก่อนไหมครับ
เลือกเลย
โอ้โห
เดี๋ยวดิฉันประชุมเอาคนนี้ค่ะ
นี่ต้องตัดสินด้วย
ยังไม่ได้ประชุมเลย เอาเอางี้เราขอเสียงคนสตูลหน่อยดีกว่าคนสตูลขอเสียงให้คนแรกหน่อยค่ะ
ครับ
คนที่สองค่ะ
เออเออเออ
คนที่สามค่ะ
เฮ้ย ลัก ลักษณะแล้ว คนที่สามเนี่ย บ้านน่าทำรถทัวร์แหละ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมีพวกเยอะเลยทีเดียว
อ่ะ
เออ
แต่ว่าเราก็นับเสียงมาแล้วนะคะ
จ้ะ
ครับ
เรามีการประมวลผลนะคะจากโพลทั่วโลกนะคะ
นี่เราตัดสินด้วยภาพเลยนะยิ่งกว่าม้าแข่งอีกนะ
ครับ
ถูกต้องนะคะ
จับเป็นวิเลยนะ
วินาทีต่อวินาทีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
และคนที่ได้รางวัลไปนะคะ
ก็คือ และก็
คือ คือ
และก็
คือ
รำคาญมากเลยบอกไปเถอะ
ก็คือก็และ
คนนี้ค่ะ
โอเค
แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
ยินดีด้วยนะครับ
เต้นรับรางวัลนะคะ
มันแน่น
อ่ะเต้นรับรางวัลไป
อ่า
ต้องยก
รางวัลอยู่นี่รางวัล
อ้าว
ออก
อยู่นี่
รางวัลรางวัล
รางวัลนะคะคุณคุณพัดรับมอบให้
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ
เออ ยินดีผู้โชคดีครับได้ไปเลยครับถุงจาก True Move S
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งภาพนิ่ง
ขอโทษนะคะเพลงเพลงปิดเลยค่ะเพลงปิดพัชชาต้องรักษาภาพนะคะเพลงปิดเลย
เออเออ เอาละฮะ
เอออ่า
เดี๋ยวมอบของนะฮะ
จะถ่ายรูปด้วยนะฮะ
อ่าเอาซานิเข้าไปด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
ไม่เขาไม่ได้จะขอถ่ายกับฉันเลย
อ๋อ
ไม่เลยมา
เออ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 
โอเค
เออเออ
แล้วคนที่สองที่สามว่าไงคะ
ที่สองที่สามนี่ครับ
อ่า
แน
ดีใจด้วย
มีของรางวัล
่
นะคะ
ปลอบใจให้
มาค่ะปลอบใจให้เองขอบคุณนะคะ
และขอบคุณมากนะครับ ยิน
เย
ขอบคุณนะคะ
ดีด้วยนะครับ
้
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาปรบมือ
ตบมือหน่อยแล้วและแน่นอนครับทั้งสองท่านยังไม่ไปไหนครับเพราะว่าจะมามอบโชคให้ด้วยครับการจับฉลาก
ค่ะ
lucky draw ครับของรางวัลของเราในรอบนี้ครับเป็น Air Card นะครับจำนวนหนึ่งรางวัลครับและแน่นอนครับผู้โชคดีของเราใครจะจับดี
ให้พัดเลยดีกว่าค่ะ
อ่าพัชชาล้วงลึกๆลูก
ดิฉันเนี่ยมีประวัตินะ
ทำไม
ว่า
จับ
จับแล้วไม่เคยอยู่เหรอ
จับแล้วไม่เคยอยู่เลย
อาเจีย
เฮ้ยแต่วันนี้น่าจะอยู่แล้วคนยังไม่ไปไหน
ย้ำนะครับ ผู้โชคดีต้องอยู่ในงานนี้เท่านั้นนะฮะไม่งั้นเรานับหนึ่ง สอง สามถือว่าสละสิทธิ์จับใหม่ทันทีนะครับเพราะว่าเราสงวนให้กับเฉพาะลูกค้าของ truemove เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ผู้ที่จะได้ Air Card ไปคือคุณพจรินทร์วังขุน
เออ
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
พรหม เย
อยู่อยู่ไหมอ้ยู่ไหม
เด็กคนนั้นที่กรี๊ดทำไมนะคะ
ถ้าอยู่นะครับวิธีการที่ทำให้ทุกคนรู้ เหมือนมีองค์นะฮะเจ้าเข้า อย่างนี้เลยนะฮะ
คุณชื่อพ
อย่างนี้เลยนะฮะ
คุณชื่อพจรินเหรอ
ไม่ใช่บอกให้เขารู้ก่อน
เออ
ยังอยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
เอาทุกคนนับถอยหลังพร้อมกัน
หนึ่ง
สามเอา
อ๋อนับถอยหลังเหรอ
เอาสาม
สาม สอง
สอง
หนึ่งจับไปค่ะ
หนึ่ง
จับไมค์ค่ะ
จะมา โอเค อ่ะซานิบ้างไหมซานิบ้างเพราะว่าพัชชาเขาไม่ค่อยถูกโฉลกนะ
จริงจริง
กับการจับฉลากครับและผู้โชคดีของเราได้แก่ คุณ นี่ลายมือหรือลายลายมือหรือลายแทงครับเนี่ย ครับคุณสักกริยา อ่ะพัชชาเริ่มงงเหมือนกันแล้วนะเริ่มงงเหมือนกันนะ
อ่านให้ออกจับใหม่นะคะ
นายคุณสักกริยากลสำสันค่ะถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆค่ะ
สัน เฮ้ยเหมือนเหมือนอยู่ตรงนี้เหมือนอยู่ตรงนี้เหมือนอยู่ตรงนี้
รู้ได้ยังไง
ใช่ไหมคะนี่ไง
เอ้ย
ได้แล้วเชิญ
นี่ไง
เฮ้ย
เลย
สันนิรู้ด้วยอ่ะเก่งอ่ะ
คุณสักการิยา
ใช่พี่เขาตะโกนขึ้นมาว้ายนี่พี่เขา
เหมือนเจ้าเข้าเหมือนเจ้าเข้า
ครับผม
นะฮะเอายินดีด้วยครับได้ไปเลยครับเป็น Air Card นะครับจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับจากซานิและพัชชาครับผู้โชคดีเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับของรางวัลนี้จะต้องมีการเสียภาษีมูลค่า เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะ
เฮ้ย ไอคิวนี่ก็
เอาล่ะ
พี่ไม่เสียอะไรเลยนะคะได้ไปเลย
นี่แจกรถยนต์หรือเปล่า
โหย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับ truemove S จัดให้ทีฟรีอยู่แล้วตบมือได้กับผู้โชคดีหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ยินดีด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว ของรางวัล Air Card ฉันเข้าใจแต่ก่อนอื่น คือ คือคืออะไร
เขาเป็นภูมิเขาเป็นภูมิแพ้เขาจะจาม
คือ อ๋ออ๋อเขาจะจามเขาจะจา
เออ โอเ
เออ
ม
เราต้อง
นะฮะ
ค
มองโลกในแง่ดี
เอาละครับก่อนจะลาไปครับให้ซานิพัชชาฝากผลงานสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะสำหรับทั้งสองท่านตอนนี้
ค่ะ เอาล่ะก็ยังติดตามได้นะคะพัดก็ยังมีซิงเกิลมาให้ฟังอยู่เรื่อยๆอย่างวันนี้ก็ทนไม่พอรอไม่ไหวก็เป็นหนึ่งในซิงเกิลใหม่ๆที่ให้ฟังกันใครที่ใช้ truemove อยู่แล้วนะคะมี H Music แล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะลอง search หาชื่อพัดชาดูก็ได้ค่ะ
ของซานินะคะก็มีเพลงนะคะคู่ค้าคีนะคะไปดาวน์โหลดได้เหมือนพัชชานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะแล้วก็ฝากละครด้วยนะคะสิบห้ากรกฎาคม on air แล้วดาวเกี้ยวเดือนค่ะ
อ่าทั้งสองท่านเลยนะครับแต่ยังไม่ไปไหนครับทั้งสองท่านยังคงอยู่กับเราจนจบนานแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งเสียงกรี๊ดได้กับพัชชาและซานิหน่อยตอนนี้ครับผมขอเชิญครับพัชชาซานิแล้วคุณเอมี่กลิ่นประทุมขึ้นมาบนเวทีเลยพี่น้องชาวสตูลอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนี่คือการถ่ายทอดสดครับเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับของพี่น้องทุกคนผมขอทุกๆคนครับให้ความร่วมมือครับภาพบรรยากาศนี้เราจะเก็บไว้นะครับเป็นภาพความประทับใจของจังหวัดสตูลนะฮะไปลงใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟ ขีดกลาง เอช ดอท คอม นะครับเอาละครับพร้อมแล้วมาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่ายิงไปเลยด้านหน้า นะฮะ หนึ่งช็อต นะครับเก็บภาพความประทับใจไว้ และทีนี้ครับเราจะเก็บภาพความประทับใจครับกับพี่น้องชาวสตูลทุกคนเอาทุกท่านครับหันหลังครับ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับพี่น้องชาวสตูลครับผมขอความร่วมมือนิดหนึ่งชูสามนิ้วขึ้นมา เราจะเก็บภาพบรรยากาศทุกท่านนะครับไปลงในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟ ขีดกลาง เอช ดอท คอม นะครับแล้วถ้าเกิดพวกเราพร้อมแล้วยิงสัญญาณไปที่กล้องเลย เฮ้ ยิงไปเลยอ่า เยี่ยมเลยโอเค นะฮะนี่ สุดยอด ตบมือดังๆหน่อยเร็ว นี่ถือว่าเป็นการตอกย้ำครับว่า True Move วันนี้คือเครือข่ายที่ดีที่สุดนะครับ และพร้อมที่จะให้บริการพ่อแม่พี่น้องชาวไทยใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ โอ้โหสวยมาก เยี่ยมไปเลยครับ ขอบคุณครับดรบรรทัยไทยชนครับขอบคุณคุณนิวงศกรขอบคุณคุณเอมี่ กลิ่นประทุมขอบคุณคุณพัชชาและคุณซานิตบมือดังๆให้กับเหล่าศิลปินของเราหน่อยเร็ว ขอบคุณมากนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนที่จะลากันไปครับว้าว ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับเครือข่ายที่ดีที่สุดแรงที่สุดในปัจจุบันนี้ครับกับ truemove S สาม จี Plus นะครับ